เข้าไป
ตาบ่กล้าจับหอนงูนี่เลยบ่กล้าถือคนงูโตงูเลย้
โอ ยแต่อันนี้ยิ่งอันนี้เอายางกระติกยิ่งงูจงอางอยู่เอิ้นขาบ่ขาเยอะเพีย จนงูจงอางจนตาย
ไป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 มา ร้านที่ท่าน นี่
โอ้บ่อยู่อ่ะ
เขายากเด้อนี่
เขาอยากแค่เนี่ย
จมมดพ่วงได้บ่วะจับหัวมึงกล้าจับหัวบ่
เอาไม้เอานั่นมา เอาไม้มาขนาดไม้งามใหญ่ๆมา
เป็นจัง
แน่แน่แน่ว่าต้องไม้งามใหญ่ๆเอางามใหญ่ๆ
ผลไปแล้ว
มันบ่ได้มันต้องฆ่าต้องตาดึงออกไป
นี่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 ตามานี่นี่ตา
ดึงหางนี่ออกไปเดี๋ยวมันสิพันมือปลดบ่ได้
เนี่ยนี่ขึ้นไปเลย
โอ้สอดคักเลยเนาะเจ้าว่าย อันนี้อันนี้
เฮ้ยอย่าปล่อยนะ เฮ้ย
อันนี้ อันนี้ ไปว่าแล้วมันเสียวยากจังซี่นี่ล่ะ
เฮ้ยลุ้นด้วย
เอาเลย โอ้ตายเอ้
บ่ตาย
ตาจับบ่ต้องให้มันนิ่ง
เอานี่เอาผลเอาจับเอาเลยนี่เอา จับเลยนี่ได้ไป โอ้หานไก่งี้เลยวะเอานะ
เดี๋ยว เอา
หวานฝนพันมึงนี่
ระวังอย่าให้มันพันกูเด้ออย่าให้มันพันกูเด้อ
เอาหัวใส่ก็ได้เนี่ยเอาไปเอาหัวใส่
อย่าให้มันพันเด้อตาจับไว้อย่าให้มันพันเอา
เออ
หางมันเข้าไปก่อนนะแม่
เอาไป เอาใส่ไปทั้งเชือกก่อน
เอาหางมันเอาต้นโตมันเข้าไปเลย
เอามาตาจับที่ล่ะ
เออให้มันเข้าไปจังซั่นล่ะ
ออกมาก่อนฮะ
มันเข้าไป
โอ้มันสดลอยหกกว่า
มันเข้าไปเอาตาแกะเดี๋ยวนี้ไป
ลวด
ตามเมื่อกี้
แกะนี่
แก้แล้ว
โอ้ย
อยู่ออกก่อน
เอาเลยยุ่มไว้
ลุ้นลุ้นลุ้น
แก้เลยนี่
แกะ เอาต้องแก้ขอดมันไหมมันมือจับฟ้ามันบ่ได้นี่
เอาปล่อย แกทางนั้นเน็ตเออ
เออ
รอยุ่ม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะเสียบ
ลูกหลานเสียวไปปล่อยเอาเสื้อคาดไปก่อน เอาต้นโตมันลง
บ่ลงเนี่ย
เอา
โอ้บ่อยู่ เน็ตเสียกันเนี่ยต้องลั่นลงต้มนี้
ขอด ตาจะจับเข้าไปแต่เขียวมันพังนี่
ผมเหรอ
เป็นอย่างวะ
ต้องใส่เชือก ลูกหลานเสียวไปปล่อยมาให้ก็ได้ก็ได้โอ้ย